สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวแบบบ้านๆนะฮะก็คือวันนี้ได้หม้อของนีเว็บมานะฮะก็คือหม้อ Ni เว็มันติคุกเกอร์นะฮะขนาด1,300วัตต์รุ่น REP นะครับ1302ตัวนี้ต้องบอกว่าหม้อเป็นขนาด5ลิตรนะฮะต้องบอกว่ากำลังไฟอยู่ที่1,300วัตต์นี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมาดาจริงะครนี่ขนาดว่าเสียบปลั๊กไฟแบบปั๊บเดียวนะฮะนี่ครับอุณหภูมิก็คือจะปรับได้2ระดับนะครับนี่ครับมีที่เห็นก็คือจะมี ไฟธรรมดากับตัวแรงมากแรงมาก,มากนี่เปิดนี่มันแรงมากจนแบบน้ําแทบจะกระเด็นออกมาเลยครับอันนี้คือแค่ระดับหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือทํากินแบบบ้านๆกันนะฮะแบบธรรมดาอย่างเงี้ยอยู่บ้านนี่ครับนี่ครับความเดือดไว้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นความด้วยโถที่ลึกนะฮะขนาด5ลิตรตัวด้ามจับนี่ฮะต้องบอกว่าเป็นลักษณะแบบเป็นแบบหูแบบมือล้วงเข้าไปนะครับตัวฝานี่ก็เป็นฝาแบบฝาแก้วสามารถเห็นมองเห็นด้านในได้นะฮะนี่ครับ อาจจะจะลองใส่ตัวของผักเข้าไปนะฮะใส่นี่่ใส่ผักใส่อะไเข้าไปนะฮะนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเร่งไฟขึ้นระดับสองให้ดูนะฮะทีนี้ลองดูตัวหมูสไลด์นะฮะ ถ้าหมูสไลด์อย่างเงี้ยมันด,มด้วยความที่ว่าหมูมันบางอยู่แล้วนะจุ่มแป๊บเดียวเนี่ยถ้าจะไม่ถึงสามซีซีก็จะกินได้เลยนะฮะ influenced. นี่ครับลองดูนะฮะน<ค>ีะ่ครับก็ก็มารีวิวแบบธรรมดาให้ดูครับก็ผมบอกว่ามันคุ้มค่านะฮะราคาหลักร้อยครับหาซื้อได้ที่ไหนบ้างก็คือเทสโก้โลตัสห้างสรรพสินค้าทั่วไปอย่างเช่นบิ๊กซีแล้วก็ร้านดีลเลอร์นะฮะแล้วก็ในตลาดพวกออนไลน์ line, อย่างเช่นลาซาด้าช้อปปี้เจดีเซ็นทรันะฮะลองดูนะครับ น่าจะมีขายหลายช่องทางอยู่แต่หลักๆก,ก็คือราคาหลักร้อยนี่บอกต้องบอกว่าคุ้มมากนะฮะนี่ครับลองลองใส่ปลาหมึกให้ดูนะครับปลาหมึกนี้เป็นอะไรที่สุกไวอยู่แล้วครับต้องบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับเป็นเคลือบผิวเทฟลอนอย่างดีนะคะัตรงนี้นอกจากจะเด่นในเรื่องของการทําชาบูแล้วผมบอกว่าต้องการทําผัดนี้ด้วยความที่ว่าผิวเนี่ยเคลือบเทฟลอนอยู่แล้วในผัดนะฮะทอดนะฮะ ก็อโอเคเลยครับตัวนี้หม้อมันติฟังก์ชันคุกเกอร์นะ,ะนครับฝากไว้ได้เะะครับของ New นิ w เ v e ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ